ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำความรู้จัก กับความแตกต่างระหว่าง ไบนารี่ออปชั่น กับ ดิจิตอลออปชั่น กันนะครับ
Hãy lưu mong chỉ mình chỉ要点chỉ lưu mong hãy lưu mong当chỉ用他个日子天，HMong mong chỉ xe mong lo nó yên ya ý là我故愿要木大嘟噜的。
ความแตกต่างระหว่าง ไบนารี่ออปชั่น กับ ดิจิตอลออปชั่น หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อที่ 1 คือ ไบนารี่ออปชั่น จะให้เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่ ต่ำกว่า ดิจิตอลออปชั่น ข้อที่ 2 ก็คือ โอเค หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อ 1 คือ 1 Binary เปอร์เซ็นต์ จะต่ำกว่าดิจิตอล ส่วนมาก Binary เปอร์เซ็นต์ของ Binary ก็จะต่ำกว่าดิจิตอลเลยส่วนมาก มากนะ อย่างสมมุติว่า วันนี้ Binary ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80 หรือ 82 ประมาณนี้ ดิจิตอลอาจจะให้ที่ 87 หรือว่า 88 น่ะ อันนี้คือข้อที่ 1 บางครั้ง Binary ให้ 90 นี่ใช่ไหม ดิจิตอลก็อาจจะ 85 ก็มีนะ บางครั้งที่ Binary ให้เยอะกว่าดิจิตอลนะ แต่ส่วนมากหลักๆก็คือดิจิตอลเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะเยอะกว่า Binary อยู่แล้ว ส่วนข้อที่ 2 ก็คือ สมมุติว่าราคาเปิดข้อ 2 นะสมมุติเอาว่า ราคาเปิดที่ 1 บาทเนาะ ราคาเปิดที่ 1 บาท เปิดที่ 1 บาท แล้วก็กราฟก็วิ่งขึ้นไป อาจจะวิ่งไปที่ 2 บาท 3 บาท 4 บาท กี่บาทก็แล้วแต่ แต่พอจะหมดเวลาปิดเนี่ยกราฟก็กลับ วูบลงมาปิดที่ราคาที่ 1 บาท เท่ากับราคาที่ เราเข้าออเดอร์เลย เท่ากับราคาที่เราซื้อเลย อันเนี้ย เสมอเขาเรียกว่าเสมอ เพราะว่ากราฟ เราซื้อที่ 1 บาทใช่ไหมกราฟวิ่งขึ้นไปสูงนู่นแหละ 4 บาท 5 บาทก็ช่าง แล้วก็ลงมาปิดที่ 1 บาทนะเท่ากับ ราคาที่เราเข้าออเดอร์หรือที่เราเปิดออเดอร์ อันนี้ binary อันเสมอ binary เขาจะคืน เงินในออเดอร์ที่เราเข้านั้น สมมุติว่าเราเข้าที่100 เหรียญนะ100 เหรียญ เสมอ เราก็จะได้เงิน 100 เหรียญนี้คืน binary นะ ส่วนดิจิตอล เหมือนกัน เราเข้าออเดอร์ที่ 1 บาท นู่นแหละกราฟขึ้นสูงไปนู่นแหละ 2 บาท 3 บาท 4 บาทก็ช่างมัน แล้วก็พอจะหมดเวลากลับลงมาปิดที่ 1 บาท เท่ากับราคาที่เราเข้าซื้อออเดอร์เลย 100 เหรียญเหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าเสมอ ถ้าเรา มันเสมอ ดิจิตอลนะถ้าเสมอเราจะกลายเป็นว่าเราติดลบเราลบเงิน 100 เหรียญ ดิจิตอลนะเสมอเราจะลบ เราจะแพ้ออเดอร์ ที่เราเข้านั้นน่ะเราจะเสียเงินในออเดอร์ที่เราเข้านั้น เสมอดิจิตอลกลาย เสมอ ดิจิตอลหมายความว่าเราแพ้ แต่ binary ถ้าเสมอ เขาคืนทุน ดิจิตอล เสมอเราติดลบ โอเค เนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณ 2 ข้อนี้แหละมั้งเท่าที่ ผมรู้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้หรือว่า มีอีกหลายๆข้อเยอะแยะกี่ข้อเพื่อนๆก็ มีอีกหลายข้อที่ผมยังไม่รู้เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ คลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ รับชมรับฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันในคลิปต่อไปนะครับ โอเคขอบคุณครับ